สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ ก็คนขอเข้ามาเยอะมาก random มากๆ เกี่ยวกับห้องน้ำของเนเพื่อนคนไหนที่มาบ้านแล้วเขาอายมากจริงๆ เขาก็รู้สึกว่ากูฉี่ห้องมึงไม่ได้ อันนี้คือ Rose Water and Ivy คือใช้ตามกันทั้งแก๊งใครมาบ้านเนก็คืออยากล้างมืออะบอกเลย เพราะมันจะเป็นกลิ่นหอม rose แบบ oh my god ฉันคือเจ้าหญิงนะนะสำหรับแม่แม่ไม่ชอบอะไรในห้องน้ำหนูที่สุดบอกมา
ไอ้ฝักบัวฉีดก้น
ทำไมอะ
โอ้โห มาลองเลย มาลองเลย
อาบน้ำดั่งคุณหนูอาบน้ำไปดูซีรีส์ไป Netflix พอหลังอาบเสร็จนี่คือต้องมานั่งเช็ด Oh my god คือแบบเอาจริงๆห้องน้ำเนี้ยเนแทบไม่อาบ <laughs> ANO Alert สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ ก็คนขอเข้ามาเยอะมาก random มากๆ เกี่ยวกับห้องน้ำของเนโอเค ข้อดีข้อเสียของห้องน้ำกระจกนะคะ เนขอพูดถึงไอเดียแรกก่อนเลยว่าทำไมเนถึงอยากมีห้องน้ำกระจกนะ คือส่วนตัวเราอ่ะเป็นคู่คนเดียวใช่ปะแล้วเนเป็นคนไม่อาย คือถ้าเกิดมีเพื่อนรักเพื่อนสนิทอ่ะจะชอบชวนเขามาอาบน้ำด้วยมาเล่นด้วยกัน คือจะเป็นคนแบบ feel เด็กหญิงล้วนอ่ะเนาะ คือจะฉงจะฉี่อะไรก็ต้องชวนเพื่อนไปด้วยฉี่กับเพื่อนแบบเข้าห้องน้ำด้วยกันเถอะ แล้วก็รู้สึกไม่อยาก left out เป็นป่ะเวลามีใครมาบ้านอ่ะแล้วเหมือนกับเราปวดฉี่อะแต่เราก็ยังอยากได้ยินเพื่อนว่าเขาคุยอะไรกัน แล้วเรายังอยากเห็นเขายังอยากพูดคุยกับเขาหรือถ้าใครดูทีวีอยู่อย่างเงี้ยเราก็ยังอยากดูด้วยคือเขาก็ไม่ต้อง pause หนังเพื่อเราจำได้เลยว่าตอนทำห้องน้ำเนี่ยโจทย์ก็คือเนะรู้สึกว่าห้องเนะอะมันกระทัดรัดอะมันไม่ได้ใหญ่มากแต่มันเป็นแบ่งสัดส่วนค่อนข้างดีเพราะว่าห้องนี้คือเนะมี interior มาช่วยออกแบบนะคะจากที่เห็นข้างหลังเนี้ยก็จะเนี่ยห้องแต่งตัวเข้าไปนะคะมีห้องน้ำห้องนอนมีโซนแบบโต๊ะเขียนหนังสือแล้วก็โซฟาพอเราได้โจทย์ปุ๊บเราอ่ะไม่ได้อยากมีปูนทึบคืออะไรที่มันเป็นกระจกซีทรูเนี่ยสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือมันทำให้รู้สึกห้องโปร่งและแน่นอนมันรู้สึกมีอะไรตอนเด็กๆเนี่ยเคยดูหนังมาตลอดว่าเราอยากอาบน้ำไปดูทีวีไปเนาะถ้าเกิดบ้านมีพื้นที่มากกว่านี้ก็คือคงจะดีมากถ้าเรามีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีทีวีที่เราเห็นกันแบบโอ้เดอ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 ในหนังนะคะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเป็นไปไม่ได้นี่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะว่าจะเป็นอ่างอาบน้ำวางตรงนี้หรือเป็นฝักบัวแต่ในที่สุดเนี่ยก็เลือกว่ากูชอบยืนอาบแหละ <laughs> มันนั่งอาบมันไม่สะดวกแล้วแค่ล้างหน้าเนี่ยก็คือซิงเลอะเทอะเต็มไปหมดแต่ ยังใฝ่ฝันอีกตอนนั้นก็คืออยากมีข้างบนเหมือนเรนคือตอนเด็กนี่ชอบเล่นกับแบบน้ำฝนมากก็โอเคเราก็เลยติดข้างบนด้วยนะคะทีนี้มาพูดถึงข้อเสียค่ะข้อเสียเนี่ยก็คือเวลาที่เรามีเพื่อนต่างเพศเข้ามาในห้องอึดอัดละค่ะเพราะว่าชะนีก็จะฉี่ไม่ได้เพราะว่ามันจะเห็นกันหมดแล้วยิ่งกระจกข้างหน้าทีวีของเนนี่คือก็เป็นกระจกอีกเช่นกันก็คือสะท้อนไปสะท้อนมานะคะคือเห็นกันไปหมด ก็เลยต้องมีความลำบากในการเดินออกจากห้องไปเข้าห้องน้ำหรือเพื่อนคนไหนที่มาบ้านแล้วเขาอายมากจริงๆเขาก็รู้สึกว่ากูฉี่ห้องมึงไม่ได้ นี่นะคะเป็นมูดก็คือเราก็ยังเห็นทีวีได้อยู่เสมอนะคะ ข้อ 2 อาบน้ำเสร็จเนี่ยคือต้องเช็ด ห้องน้ำกระจกเนี่ยมันจะสวยเพราะมันไม่มีรอย แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราอาบน้ำเสร็จน้ำกระเด็นและฟองกระเด็น และถ้าเกิดมันเป็นรอยปุ๊บมันเป็นดวงเฮ้ยมันจะไม่งามเลยนะ มันจะห้องน้ำสกปรกห้องจะสกปรกเพราะฉะนั้นอาบน้ำดั่งคุณหนูอาบน้ำไปดูซีรีส์ไป Netflix พอหลังอาบเสร็จนี่คือต้องมานั่งเช็ด Oh my god คือแบบเอาจริงๆห้องน้ำเนี้ยเนแทบไม่เอา <laughs> และข้อที่ 3 ห้องน้ำคือจะรกไม่ได้ คือเวลาทำอะไรเสร็จเนี่ยต้องจัดให้อยู่กับที่ เพราะว่ามันจะเห็นได้จากทุกมุมเลยอะไม่ว่าจะเป็นห้องนอนเวลานอนมา ไม่ใช่ว่าเราจะวางผ้าพาดถอดเสื้อทิ้งลงพื้นอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นหมด เพราะว่าอย่างนั้นมันก็จะดูไม่เรียบร้อย แล้วห้องเราก็จะดูรกเลอะเทอะนะคะ อันนี้ feeling จากเตียงนะคะที่เห็นห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะถ้าเกิดของรกเนี่ยมันก็จะไม่ได้ เห็นไหมคะ อย่างที่บอกเลอะเทอะคือเห็น เลอะเทอะคือเห็น เดี๋ยวเราไปดู detail ข้างในกัน อันนี้คือ detail ของกระจกนะคะจำได้เลยช่วงนั้นคือเนชอบอะไรเจ้าหญิงเจ้าหญิง แต่ก็ไม่ได้ว่าแบบเจ้าหญิงหวานแหววเกินไปอ่ะ คือยังชอบมีความเป็นเงิน อันนี้ก็ดูแบบเหมือนหวานๆเนาะเนี่ยนะคะ ก็มี2ชั้น เราก็รู้อยู่แล้วว่าห้องน้ำเราอ่ะจะเป็นห้องน้ำไม่เปียก คือพื้นก็เลยเหมือนแบบขาเขิเขาก็ยังดีอยู่นะคะ ตรงหินที่เนบอกก็คือชอบมากความรู้สึกของ texture ตรงนี้นะ มันเป็นเหมือนกระเบื้องคือเราก็ไปเลือกได้เนก็ไปเลือกตามแบบ ลืมอ่ะนั่นแหละ แต่ว่าไปเลือกได้เลย ส่วน chandelier ก็ง่ายๆเหมือนกันนะคะ เหมือนเจอถูกใจแล้วก็ซื้อเก็บไว้อ่ะ นี่คือส่วนของส้วมเนาะ ก็ยังมีการ์ตูน คือเมื่อก่อนชอบอ่านการ์ตูนมาก ชอบอ่านชินจัง ส่วน detail ของที่ฉีดตูดนะคะ คือน่ารักมาก เป็นสีแบบทองๆ แต่ถามว่าใช้ดีจริงไหม คือแบบอยากจะบอกว่าบีบยากมากแล้วออกมาเส้นเล็กมากนะคะ เป็นที่รู้กันนะคะ เขาเรียกว่าสายฉีดน้ำ <laughs> โอเค สายฉีดน้ำดิน <laughs> ก็คือเพราะว่าทุกคนบอกว่าโห นี่ของเราได้ขาดไปเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นแบบเปิดแบบบูลลี่นะคะ ตรงนี้ตอนดีไซน์นะคะ เขาก็เหมือนดีไซน์เป็นแบบต้นไม้ปลอมที่ใหญ่นิดนึงเนาะ แต่ว่าในที่สุดก็ยังไม่เคยหามาเลย นี่ก็เลยหาอะไรมาวางแบบน่ารักน่ารักนะคะ ต่อไปค่ะมาดูโซนห้องน้ำ คืออยากจะบอกว่าเราเป็นคนชอบฝักบัวที่มันแบบตรงเนี้ยใหญ่หน่อย เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนไม่ชอบให้มันแบบออกมาเส้นเล็กๆอะนึกออกปะ แล้วก็มีข้างในข้างบนด้วยนะคะ ถ้าถามว่าตั้งแต่ทำห้องน้ำมานะคะ เคยห้องน้ำรั่วหรือยังก็คือยังนะ ก็โชคดีหน่อย อันนี้คือ detail ในการติด มันก็คือจะเป็นเหล็กเนาะ แล้วเขาก็เหมือนเชื่อมยางค่อนข้างดี คือทำมาก็คือยังไม่เคยมีน้ำรั่วเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะที่คนอยากให้รีวิวมากๆเกี่ยวกับห้องน้ำก็คือ เปิดที่อาบน้ำของเนะนะคะ น้ำยาสระผมหรืออะไรนี้ต่างๆ วันนี้จะเอามาให้ดูแบบจริงๆ ไม่อิงสปอนนะคะ เพราะอันนี้ฉันซื้อเองหมด ฉันเป็นคนบ้าที่อาบน้ำฉันจะต้องมีหลายกลิ่นมาก เพื่อที่จะว่าวันนี้จะเป็น feel ไหนดีนะคะ คือเนรู้สึกว่าเวลาเราทำงานมันเหนื่อยแล้วอะการได้อาบน้ำหอมๆได้เลือกอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือความสนุกอีกอย่างหนึ่งอะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างก็จะคลั่ง Bath and Body Works มากๆ ก็คือจะมีอีพวกสเปรย์เนี่ยหลายๆกลิ่นเลย แล้วแน่นอนกลิ่นที่ทุกคนขาดไม่ได้นะคะของ Bath and Body Works ก็คือถ้าเลือกไม่ถูกอะให้เลือก Sweet Pea ไปก่อน เพราะ Sweet Pea เนี่ยเขาเป็น signature ของ Bath and Body Works เลย ส่วนนอกนั้นถ้าเกิดเป็นครีมอาบน้ำมาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกตามแบบโทนเดียวกันนะเพราะวางด้วยกันแล้วมันจะน่ารักกันนึกออกปะส่วนอันนี้เป็น Rose อันนี้ฉันยังไม่ได้ลองเลย อันนี้ Saltwater Breeze อันนี้เหมาะมากก็หอมแบบสะอาดสะอาดทะเลทะเล Mad About You นี่ก็ดีก็คือเป็นกลิ่น Deep Notes ที่แบบเป็นกลิ่น Signature ของ Bath and Body อะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนครีมนะคะ เวลาเนอาบน้ำเสร็จอย่างเงี้ยเนก็ต้องรีบทา oil ก่อน ก็จากที่ทุกคนรู้นะคะว่าเนใช้ของไอโจโน่นะคะกลิ่น Promise นี่ที่ทุกคนแซวว่ากลิ่นเหมือนเด็กอนุบาล ตรงนี้เนี่ย Burt's Bees เนี่ยก็เป็นหนึ่งในครีมอาบน้ำที่เนชอบนะคะ ตัวนี้คือที่ล้างมือคือถ้าไม่หอมมาตบ <laughs> อันนี้คือ Rose Water and Ivy คือใช้ตามกันทั้งแก๊งใครมาบ้านเนก็คืออยากล้างมืออะบอกเลย เพราะมันจะเป็นกลิ่นหอม rose แบบ oh my god ฉันคือเจ้าหญิงนะนะ ที่เห็นนะคะผมเนเนี่ยจะไม่ค่อยเสียเลยไม่ว่าจะทำสีอะไรมา เพราะว่าเอาจริงๆเนเสียเงินไปกับการดูแลผมเยอะมาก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 เลย ก็ถามว่ามันเสียไหมมันก็แห้งๆอ่ะแต่อยากจะบอกว่าทุกๆ ครั้งที่เนะสระผมอ่ะเนะใช้ทรีทเมนต์หลังสระผมทุกครั้งไม่มีครั้งไหนเลยที่ไม่ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นที่หมักผมหรือยาสระผมเนะจะเยอะมากสำหรับตัวโปรดตัวรักนะคะเนบอกเสมอเลยว่าเนชอบ Kristen East นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีฟองนะคะ แต่ถ้าเกิดใครทำผมเทาๆเนี่ยแล้วอยากติดม่วงเนี่ย ตัวนี้คือ perfect มาก และอันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบเนก็มี Goodbye Yellow คือเนมีทุกอย่างที่เป็นแบบ อันนี้ก็จะออกแบบเป็นสีแบบสระแล้วก็เป็นสี เห็นปะ นี่ก็ม่วงๆหน่อยอะอันนี้คือสี silver อะคือสระออกมาจะดูเทาๆอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละตัวเนี่ยถึงมันจะเป็นม่วงเหมือนกันนะแต่มันจะให้ mood คนละแบบนะ ตัวต่อไปนะคะเป็นตัวเคล็ดลับของเนะเลยช่วงนี้เนะบ้าไอตัวนี้มากไอ Fiber Clinic อะเคยได้มาตอนต้องไปทำสีผมเทปที่ไหนเล่าสีนะคะแล้วพี่เขาให้ตัวนี้มาหลังจากนั้นก็คือซื้อตลอด อันนี้เป็นแชมพูที่ไม่ได้มีสี คือบอกแล้วว่าบางทีถ้าเกิดเวลาเห็นเนะทำผมสีแบบน้ำเงิน หรือสีแบบสองสีสลับกันอะบางทีเราใช้สีม่วงหรือสีน้ำเงินมาสระไม่ได้ เดี๋ยวสีมันเพี้ยนนึกออกปะก็เลยเนี่ยต้องมียาสระผมแบบธรรมดาด้วยบ้างนะคะ และอีตัวนี้ก็เป็นสูตรสำหรับเหมือนผมเสีย สูตรลับของเนะเลยก็คือเนะจะมีหลายอย่างให้เลือกมาก ตัวนี้ก็คือรักอยู่แล้ว ตัว Fiber Clinic อันนี้เพิ่งลองซื้อสีนี้มาแต่ยังไม่ได้ลองดีนะคะ แต่ที่ใช้ประจำก็คืออันนี้ อันนี้เนี่ยทำให้ผมแข็งแรง แล้วก็ต่อด้วยพัมอันเนี้ย3อัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ชอบใช้ครีมนวดต่ออยู่แล้วนะคะอ่ะหลังจากที่เนติดใจอีตัวล้างมือ rose ใช่ปะ เนก็เลยซื้อครีมเขามาด้วย อยากรู้ว่าครีมเขาถ้าทาเป็นครีมแล้วเป็นยังไงอ่ะครีม rose ถ้าใครเป็นคนชอบสายกุหลาบ และมีความเซ็กซี่เล็กๆ rose ได้ จะให้ความเป็นแบบชะนีหรูๆเป็นชะนีชะนีมาก แต่ว่าเป็นชะนีที่ยังสดชื่นอยู่นึกออกปะไม่ใช่เป็น rose ไม่ใช่ rose หนักอะคือโอเค ถ้าเกิดใครอยากได้แบบ detail เป็นแบบแต่ละอันอธิบายออกมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวไว้คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวนี้ทำ EP แยกให้ANO Alert เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เนทเล่าไปทั้งหมดเนี่ยว่าเนทต้องทำยังไงบ้างกับห้องน้ำเนี่ย จะเป็นเหมือนที่เนทเล่าไหมจะไปถามแม่ออนกันว่าแม่ออนรู้สึกยังไงบ้าง ตอนที่ลูกสาวอยากทำห้องน้ำกระจก แม่ตอนที่หนูบอกว่าอยากได้ห้องน้ำกระจกแม่รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกแปลกๆ เพราะว่าอยู่ดีๆ เป็นกระจกตู้ปลายังไงไม่เข้าใจเพราะคนแก่จะไม่ค่อยเข้าใจคำว่าตู้ปลา
เออใช่ใช่เหมือนตุ้น
นี่หนูพาแม่ไปเดินที่เขาโชว์ในห้าง
อ๋อเวลาไปเดินที่โชว์เฟอร์นิเจอร์แล้วเขาก็ทำแบบกระจกอย่างเงี้ย
โชว์ที่ กระจกแบบนี้แล้วหนูบอกว่าหนูอยากจะได้ห้องน้ำแบบนี้แม่ก็ไม่เข้าใจว่าห้องน้ำแบบนี้จะอาบคนเดียวก็คือมีคนเดียวอยู่ในห้องถูกปะ
เออ
แต่ทีนี้อ่ะต่อไปแต่งงาน <laughs> เธอจะแก้ผ้าให้สามีดูทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้
แต่ว่าปัจจุบันหนูอาบกับเพื่อนปะ
ปัจจุบันเพื่อนเธอน่ะ
แก้ผ้าอาบทุกคนปะนะ
แก้ผ้าอาบเลย แม่ยังไม่ทันได้เดินออกไปแก้ผ้าเปิดฝักบัวอาบน้ำแม่ออนตกใจแม่ออนต้องวิ่งหนีไม่ใช่ว่าแม่ออนต้องมอง และใครมาบ้านเนทจะต้องเสียตัวให้เนททุกคน
เจ็บตอนนี้ที่นี่ก็คืออาบน้ำในห้องน้ำนี้นะคะ
เสียตัวก็คืออาบน้ำต้องแก้ผ้าให้เนทดูทุกคนเลยลูก
งั้นใครอยากเข้ากลุ่มไหนเล่าซีก็คือจะต้องมาอาบน้ำห้องน้ำกระจกของเนะนะคะ
ก็คือมาแก้ผ้าให้ดูด้วย
ห้องน้ำเนี้ยสามารถฟิตคนอาบน้ำ4คนมาแล้วนะสำหรับแม่แม่ไม่ชอบอะไรในห้องน้ำหนูที่สุดบอกมา
ไอ้ฝักบัวฉีดก้น
ทำไมอะ
โอ้โห มาลองเลย มาลองเลย กดมือเดียวไม่ได้นะคะ ต้องใช้สองมือกดแล้วก็ใช้แบบกดแรงๆ มันแมาก นี่ไงกดไม่ได้นะเนี่ย
เขาเรียกว่า
กดไม่ได้ต้องใช้อย่างนี้นะ
สายแตกแตก
เนี่ยต้องกดอย่างเงี้ยและแรงมาก
แล้วบาง ทีมันหนีบมือด้วย
บางทีตรงนี้ก็หนีบมือเป็นรอยแล้วก็เลือดออก แม่บ้านไม่ได้เช็ดเลยฝุ่น
โอ้โหคุณออนขนาดนั้นเลยเหรอ
ฝุ่นเยอะอุ้ยฝุ่นเยอะมากเลยเฮ้ยเฮ้ยห้องหนูอุ้ยฝุ่นดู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 
โอ้ยคุณออนเป็นขนาดนี้แหละคุณออนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโดนโดน
ดูฝุ่นที่ โสโครกโสโครกนี่เวลาเปิดน้ำปั๊บนะลูกแม่จะต้องใช้ผ้าผืนนี้
อ่ะ
เช็ดก่อน็
เช ด
และตรงนี้ด้วยนะคะ
โอ้โหตัวนี้ด้วยเหรอ
เช็ดอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เช็
เช
ด
็ด
แล้วก็ตรงนี้
เอ้ยเฮ้ยเช็ดอีกเหรอ
แล้วตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยเวลาจับมันเป็นรอยมือเนี่ยเป็นรอยมืออย่างเงี้ยเป็นรอยมือ
เห็นไหมรอยมือ
นี่แม่จะจับแม่ต้องอย่างนี้เลย
โอเค ANO Alert ไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบห้องน้ำกระจกว่าอาจว่าจะเป็นไอเดียให้ทุกคนได้ว่าจะทำห้องน้ำแบบไหน ใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้รีวิว Bath and Body แบบทุกกลิ่นจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะทำให้หรือว่ารีวิวแบบเก็บน้ำยาสระผมแต่ละอันแต่ละอันแบบ detail
ไม่รีวิวห้องน้ำแม่ด้วยเหรอ ห้องน้ำแม่สะอาดหมดจดอู้ตอนนี้สะอาดหรือเปล่าเนี่ย
ไปดูดิ
อุ้ยตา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 ย
บอกอันนี้ซื้อจริงปะ
ซื้อจริงเสียเงินเยอะมาก สปอนรีบเข้ามาเดี๋ยวนี้เลย เพราะซื้อเต็มบ้านไปหมดแล้ว มาดูเลยมาดูเลย มาดูเลยนี่ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม อันพวกนี้ใช่ไหม มาดูในห้องน้ำแม่เลย ดูในห้องน้ำแม่เลย มันใช่ไหมเนี่ย มันใช่ไหมกับที่หมดแล้วแล้วทำอย่างนี้ไว้เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย ไปเถอะห้องน้ำแม่สะอาดกว่าห้องน้ำหนูเยอะ
มา จ๊ะเอ๋